สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมายกตัวอย่างนะคะ การบวกลบเศษส่วนนะคะ กับจำนวนคละนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นการลบจำนวนคละนะคะ หน้าที่ 18 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ โจทย์ว่าอะไรคะลูก
2 เศษ 1 ส่วน 4 ลบ 1 เศษ 2 ส่วน 3
อันนี้คือจำนวนคละลบกันอยู่ใช่ไหมคะ วิธีแสดงที่ทำคือเราต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษ ดีมาก 2 เศษ 1 ส่วน 4 ทำอย่างไรคะ เอา 4 กับ 2 คูณกันได้ 8 บวก 1 เป็น ส่วน 4 ลบ 3 คูณ 1 ได้ บวก 2 เป็น ส่วน คราวนี้มันก็เลยจะกลายเป็นเศษเกินลบกับเศษเกินอยู่นะคะก็เหมือนกับที่หนูเคยทำไว้แล้ว นะหนูก็ต้องดูตัวส่วน ตัวส่วนไหนน้อย 3 ท่องแม่ 3 ได้แม่ 4 ได้ไหม ไม่ได้ แต่แล้วก็ไม่มีตัวไหนร่วมเลย ก็แปลว่าคอนอข้อนี้คืออะไร 4 คูณ 3 คือ 12 แปลว่าเราต้องใช้วิธีการคูณไขว้นั่นเองนะคะ โดยการที่เราเอาตัวส่วนฝั่งขวามือไปคูณฝั่งนี้ทั้งเศษและส่วน นะก็เลยได้เป็นอย่างนี้ ต่อไป ด้านขวามือคือ 5 คือเศษ 5 ส่วน 3 เราก็ต้องเอาตัวส่วนฝั่งนี้คือฝั่งซ้าย คูณทั้งเศษและส่วน เอาขอโทษเขียนผิด เขียนเลข 4ทำยังไงต่อคะ หาคำตอบในวงเล็บนะคะได้เป็น 27 ถูกต้องทำไงต่อคะ ส่วน 12 ลบ 20 ส่วน 12 ส่วนเท่ากันหรือยังคะ เท่ากันแล้วคือเลขอะไรลูก 12 เสร็จทำอะไรกันคะ ได้เท่าไหร่คะลูก 7 กับ 12 มีอะไรหารร่วมกันได้ไหม ไม่มีเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะ เป็นแล้วเพราะฉะนั้นแปลว่าตอบได้แล้ว ตอบนั่นเองก็ตอบด้วยเลขไทยนะคะคือ 7 นะคะหรืออ่านว่าเศษ 7 ส่วน 12 นั่นเอง โอเคนะคะสำหรับอันนี้คือหน้า 18 ข้อที่ 1 นะคะ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย